สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆมีให้คุณทุกเช้ากับเต้ย Bravo นะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาพูดคุยกันแบบสบายๆชิลๆนะคะในเช้าวันนี้เนี่ยมีใครที่กำลังปลูกต้นไม้อยู่บ้างคะหรือว่าใครกำลังทำสวนอยู่บ้างไหมแล้วก็เปิดคลิปเต้ยฟังไปด้วยนะคะวันนี้นะคะสิ่งที่เต้ยอยากจะพูดคุยกับพวกเรานะคะทุกคนลองนึกดูค่ะว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้สวยๆซื้อต้นไม้ดีๆมาลงนะคะหรือว่าหว่านเมล็ดพันธุ์ดีๆอะไรลงไปในดินนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณเห็นว่ามีต้นวัชพืชเนี่ยมันงอกขึ้นมานะคะแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นเนี่ยคุณจะปล่อยวัชพืชนั้นให้โตขึ้นไหมคะหรือเวลาที่คุณรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินไปด้วยเนี่ยคุณก็เห็นว่ามีวัชพืชอยู่ที่ต้นไม้ของคุณอยู่ที่สวนของคุณค่ะคุณจะกำจัดวัชพืชนั้นทิ้งไปไหมคะแน่นอนค่ะคงไม่มีใครเลี้ยงวัชพืชให้โตในสวนอันสวยงามของเราอย่างแน่นอนจริงไหมคะคุณก็ต้องถอนมันทิ้งถอนรากถอนโคนออกไปเลยใช่ไหมคะอะไรที่มันไม่ใช่เราก็ต้องตัดออกอะไรที่มันไม่ใช่เราก็ต้องดึงออกอะไรที่มันไม่ใช่เราก็ต้องเอาออกให้หมดอะค่ะวัชพืชอะถ้าไม่งั้นอะสวนของเรามันจะสวยงามได้ยังไงคะรวมถึงเวลาที่เรารดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะหมายความว่าไงคะถ้าเราไม่ถอนมันออกมันก็จะมาช่วยดูดทรัพยากรดีๆของเราไปใช่ไหมคะมันก็เปรียบเหมือนกับชีวิตเรานี่แหละค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าในชีวิตของเรานะคะเราก็จะเจอทั้งคนดีคนไม่ดีเข้ามาหลากหลายในชีวิตของเราคือมันจะเจอเยอะมากหรือแม้กระทั่งการทำงานของเราใช่ไหมคะอะไรที่เราทำอยู่เนี่ยอะไรที่มันดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็ทำได้ทำดีแล้วก็ทำเติบโตต่อไปแต่อะไรที่ไม่ดีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะถ้าเราเนี่ยยังปล่อยไว้อยู่นะคะวัชพืชตัวนั้นนั่นแหละมันก็จะทำให้ต้นไม้อันแสนงามแสนสวยของเราที่เราแบบประคบประหงมแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเนี่ยอาจจะเป็นไงคะค่อยๆลีบค่อยๆแห้งหรือว่าสารอาหารอาจจะไม่เพียงพอก็ได้จริงไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องถอนมันออกไปอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราดูแล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะคะต้องเอาออกทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะทุกคนถ้าเป็นเรื่องของการปลูกต้นไม้เรารู้ว่าเรากำลังหว่านเมล็ดอะไรลงไปเรารู้ว่าเรากำลังปลูกต้นอะไรใช่ไหมคะเราก็จะรู้แล้วว่าไอ้ต้นที่มันขึ้นมาเนี่ยมันใช่ต้นที่ฉันปลูกหรือเปล่าหรือในกระถางเนี้ยฉันปลูกต้นอะไรอยู่เราก็จะรู้แล้วว่าอะไรที่มันงอกแปลกๆขึ้นมาเนี่ยมันใช่ต้นที่ฉันเลี้ยงเอาไว้หรือเปล่าคุณก็จะรู้เลยจริงไหมคะชีวิตเราก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าวันนี้อ่ะคุณไม่รู้ว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าเมล็ดที่คุณกำลังหว่านลงไปอ่ะคือเมล็ดอะไรคุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าในแต่ละวันคุณจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนคุณจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าคนที่เข้ามาใช่หรือไม่ใช่ support ชีวิตเราช่วยทำให้เราเติบโตพัฒนาชีวิตไปด้วยกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นสิ่งดีๆในชีวิตเราหรือเปล่าคุณจะรู้ได้ยังไงคุณไม่มีทางรู้เลยค่ะเพราะถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณกำลังหว่านอะไรลงไปคุณกำลังปลูกต้นอะไรอยู่ไม่มีทางเลยค่ะที่คุณจะรู้ว่าตอนเนี้ยคุณกำลังปลูกอะไรอยู่ไม่มีทางเลยค่ะที่คุณแบบจะรู้ว่าตอนนี้ต้นที่มันกำลังจะโตขึ้นมาเนี่ยเป็นต้นอะไรดีไม่ดีอะค่ะไม่มีอะไรงอกขึ้นมาเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณไม่ได้ปลูกอะไรสักอย่างเลยค่ะดังนั้นนะคะวันนี้สิ่งที่เต้ยอยากจะพูดนะคะก็เป็นคำพูดหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะของสตีฟ จ็อบส์เนาะที่เขาอะเคยบอกว่าเนี่ยความสำเร็จของเขาเนี่ยที่เขาสำเร็จแบบนี้ได้อะคือมันง่ายมากเลยค่ะแค่เราเนี่ย say no ในสิ่งที่ไม่ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ใช่เราก็คือ say no เฮ้ยไม่ใช่ say no ไม่ใช่ say no พอ say no อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่แล้วก็ say yes เฉพาะสิ่งที่ตอบโจทย์กับเป้าหมายของเราอ่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้รวดเร็ว แต่ที่สำคัญก็คือถ้าเรา say yes say yes say yes แต่ไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร ก็เหมือนเดิมค่ะ มันเหมือนกับเราอ่ะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินลงไปในดิน แต่เราไม่ได้ปลูกต้นอะไรอยู่ในนั้นเลย ก็จะไม่มีอะไรโตขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ ไอ้ที่โตขึ้นมาอาจจะเป็นวัชพืชที่เราไม่ได้ปลูกก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะสเปะสปะ สิ่งที่สำคัญในคลิปนี้นะคะ ที่อยากให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจก็คือว่าคุณลองคิดดูว่าคุณต้องการที่จะปลูกอะไรล่ะคะ คุณต้องการจะปลูกต้นอะไรหรอ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เต้ยนะคะ มีลูกชายอย่างเงี้ยใช่ไหมเต้ยก็รู้แล้วว่าเฮ้ยลูกเราเนี่ยเกิดออกมานะ เต้ยต้องการจะปลูกฝังให้เขาเป็นเด็กแบบไหนนึกออกใช่ไหมคะพอได้รู้ว่าต้องการที่จะปลูกฝังให้เขาเป็นเด็กแบบไหน เติบโตมานะ เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมที่เติบโตมาเป็นคนยังไง เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตขึ้นมา เป็นคนที่มีศักยภาพแบบไหน เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตขึ้นมา แล้วก็ให้ value อะไรกับสังคมนี้ เราเห็นภาพเรารู้แล้วว่าเนี่ยเมล็ดพันธุ์เนี้ยที่ฉันปลูกอยู่อ่ะเขาจะเติบโตมาเป็นยังไง หมายความว่าไงคะในทุกๆวันที่เต้ยเนี่ยรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเมล็ดพันธุ์เมล็ดนี้เต้ยรู้แล้วว่าเต้ยจะต้องดูแลยังไงและอะไรที่เข้ามาที่มันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เต้ยวางไว้ ก็คือ say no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  แล้วก็ say yes เฉพาะสิ่งที่สอดคล้องนะแล้วก็ทำให้เมล็ดพันธุ์เมล็ดเนี้ยเติบโตเป็นต้นไม้ที่สูงสง่าสวยงามเป็นร่มโพร่มไทรให้กับทุกๆคนที่มาอยู่ใกล้ต้นไม้ต้นนี้นึกออกไหมคะนั่นแหละค่ะเราทุกคนล่ะคะมีจุดจุดนั้นไหมเปรียบเสมือนชีวิตเต้ยเช่นเดียวกันค่ะที่เมื่อก่อนน่ะก็ไม่รู้ว่ากำลังรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินอะไรอยู่นะจนเรารู้ว่าโอ๊ยที่ผ่านมาที่เราแบบมีผลลัพธ์ที่ยอดแย่เพราะว่าเราเนี่ยไปรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินไอ้ผลลัพธ์ที่แย่ๆนะคะไปคิดถึงแต่ความแย่ไปคิดถึงแต่แบบอะไรก็แล้วแต่ที่คอยโทษบ่นอ้างโทษคนนั้นโทษคนนี้ที่ทำให้เราต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะคือเราตกอยู่ในสภาวะที่ไม่ใช่คนสำเร็จนะเราอ่ะกำลังรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินแบบความยากลำบากมาตลอดทำให้เราเนี่ยมีแต่ความยากลำบากเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นแหละ มันก็คือผลลัพธ์ในตอนนั้นพอเข้าใจเรื่องนี้ใช่ไหมก็เลยเลือกเลยค่ะว่าฉันกำลังจะปลูกอะไรฉันกำลังจะหว่านเมล็ดอะไรลงไปพอเราเลือกว่าฉันกำลังจะหว่านเมล็ดพันธุ์ที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบเติบโตขึ้นมาแล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรให้กับผู้คนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เด่นสูงสง่าสวยงามใครมาเห็นก็ชื่นชมเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เนี่ยช่วยออกผลออกลูกต่างๆนะคะคือสามารถที่จะตัดตัดกิ่งก้านใบของเราไปเพาะชำแล้วก็เติบโตเป็นความสวยงามเป็นความมั่งคั่งแบบที่เราเป็นได้คือเราวางไว้แล้วว่าเรากำลังจะหว่านเมล็ดพันธุ์แบบนี้ลงไปก็เลยทำให้เราอ่ะต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินสิ่งนี้ทุกวันมันเลยรู้เลยว่าอะไรที่ไม่ใช่เราก็ถอนออกอะไรที่ไม่ใช่เราก็เซโนเช่นเดียวกันค่ะกับชีวิตเราทุกคนเราต้องรู้ก่อนว่าเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นไม้ต้นนี้ที่เรากำลังปลูกอยู่อะค่ะคือต้นอะไร เป็นแบบไหน แล้วเราจะรู้เลยว่าอะไรที่มันงอกขึ้นมา อะไรที่มันโผล่ขึ้นมาที่มันไม่ใช่อ่ะ เราจะได้รู้เลยว่าเราจะต้องถอนมันทิ้งหรือเปล่า เราจะได้รู้เลยว่าเราจะต้องตัดมันทิ้งไหม อันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ ที่อยากจะบอกกับพวกเราทุกคนนะคะ Say no ในสิ่งที่ไม่ใช่ และ say yes กับทุกสิ่งที่มัน support เป้าหมายของเรา และทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นว่าเนี่ยแหละคือ way ของเรา คือเส้นทางของเราที่นำทางเราไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ